ได้นี่ครับ มื้อนี้สิมา นี่ครับ หาหน่อไม้ หน่อไม้ ตั้งแต่รุ่น คุณปู่คุณย่า <laughs> มาเบิ่งครับ มา อืมเนาะ พูดน่ะ หน่อเดียวกับพ่อแล้ว ของแท้ได้นี่ครับ เดี๋ยวจะพา ไปอัน เฮ็ด แกงหน่อไม้นะครับ ดูซิว่า ไทยสระแก้ว กินคือไทยทางอีสานบ่ แต่ช่วงนี้เขาเก็บ เอียงนะอัน เห็ดขมเนาะ เห็ดขมบ่ฮู้ว่า อ่ามีบ่บ่มีดอกทางทางบ้านเจมส์น่ะยังบ่มี เขาไปเก็บกันอยู่ นี่อ่อนๆ ไปครับเขาคั่ว ได้ หน่อไม้มาแล้ว มาต้มล้างน้ำนะครับเอาความขมของหน่อไม้ออกเนาะแล้วก็ใส่ผีไปเลย เกลือนะครับเดี๋ยวเราจังสงเอาน้ำออกแล้วก็ เอาเนื้อหน่อไม้ แล้วค่อยมาใส่ ใบยะนางนะครับน้ำยะนางลงไป หลังจากที่ ต้ม หน่อไม้เอาความขมมันออกบางหัน ข่างใส่เลยครับ แล้วก็ตามด้วยนี้เลย น้ำยะนางผสมกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวตำนะครับ หลังจากเดือดฟดๆจังสีแล้วนะครับ ผมสิใส่น้ำปลาร้าเลยครับผม สูตรที่เด็ดครับ น้ำปลาร้า อาทิตย์นะครับปรุงรสนัว ผมสิใส่เข้าไปเลยครับผมจังสีเลย อืม ใส่ไปเลยครับ กระบวยเครื่อง
ปอกให้ดู
อืม โอ้ยหอมหอม แล้วผมก็จะปรุงรสครับ ผงชูรส ผมมีเครื่องนี้ด้วย เห็ดครับผม เห็ดใส่ลงไป โอ้ยังหอมเลย ต้มเข้าไปครับบัดเกลือยุบหนึ่งให้มันฟดครับผม เดือดบัดบักพริกครับ อืมหอมน้ำปลาร้าครับดีเลย นัวคัก หอม ไปกินได้เลยครับผม ได้แล้วครับผม นี่ หอม ผมใส่อันเห็ดออรินจินะครับ ไปนำ อืม อืมมันว่าก่อนนะแซ่บครับ นัวนะครับ เห็ดง่ายๆเห็ดกินง่ายๆเลยอืมผมว่าเห็ดนี้มันหนึบเข้ากันมากเลยนะ เนี่ยเสียดายบ่มีอันบักอึนะครับ มันหอมมากเลย ดีเลยครับ มีลูกโดดพร้อม อืม